เมนูข้าวขยำมาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ทำข้าวขยำบ่อยหน่อยเพราะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อย วันนี้ทำเป็นข้าวขยำคอไก่แดดเดียว เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย เราจะใช้ทั้งคอไก่แดดเดียวผสมกับบั้นท้ายไก่แดดเดียวหรือว่าตูดไก่นั่นเอง ถ้าพูดถึงคอไก่แดดเดียวก็ต้องเป็นร้านเจนุ้ยเท่านั้นนะคะ
ถ้า
ร้านนี้อร่อยมาก เนื้อส่วนคอไก่ที่เขาเลาะกระดูกให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คัดเกรดมาอย่างดีชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ก็คือบั้นท้ายไก่แดดเดียว
และ
อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กัน เขาทำสะอาดมากนะคะ บริเวณบั้นท้ายไก่เนี่ยก็เลาะต่อมไขมันออกให้หมดแล้ว ถ้าใครชอบกินเนี่ยก็คือแนะนำเลย พี่ลูกชิ้นก็จะเอาคอไก่ลงไปทอดในน้ำมันก่อนนะคะ ทอดด้วยไฟกลางระหว่างนี้ก็จะมาหั่นเครื่องเคียงสำหรับทำข้าวขยำนะคะ
ระหว่าง
ก็จะมีกระเทียมหัวหอมแดงพริกแล้วก็ผักชี ทอดไปประมาณห้านาทีก็จะได้คอไก่แดดเดียวที่มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เหลืองน่ากินแบบนี้หลังจากนั้นก็ทอดตูดไก่แดดเดียวต่อเลยนะคะ
หลัง
ทีแรกก็จะพูดให้มันสุภาพว่าบั้นท้ายไก่พูดไปพูดมาก็คือตูดไก่อยู่ดีรสชาติของคอไก่แดดเดียวจะออกหวานๆเค็มๆมันๆนัวๆนะคะ
รถ
ถ้าใครไม่ชอบทอดในน้ำมันเนี่ยก็สามารถอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้บั้นท้ายไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเหลืองน่ากินมาก เนื้อบริเวณนี้เขาจะมีไขมันเยอะนะคะ เวลากินร้อนๆนี่ก็คือจะมีความฉ่ำอร่อยที่สุด การปรุงรสชาติข้าวขยำก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ข้าวสวยร้อนๆปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าน้ำมะนาว และก็ใส่พริกป่นนิดหน่อยอันนี้หมดพอดี ส่วนถ้าใครไม่กินปลาร้าใส่น้ำปลาหรือว่าซอสแม็กกี้แทนได้ และเราก็จะเอาหอมกระเทียมพริกสดที่เราหั่นไว้ไปคลุกข้าวด้วยนิดหน่อยนะคะ ข้าวจะได้หอม เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยเราเอาข้าวมาใส่ถ้วยแล้วก็คว่ำลงไปด้วยนะคะ ให้เหมือนกับร้านอาหารจะได้ดูน่ากินส่วนคอไก่กับตูดไก่แดดเดียวเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ส่วน
เวลาเรากินคลุกกับข้าวเนี่ยจะได้เข้ากัน ยังไม่ครบสูตรนะคะ เดี๋ยวเพิ่มไข่ต้มยางมะตูมเข้าไปด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวขยำคอไก่แดดเดียว ช่วงนี้พี่ลูกชิ้นทำข้าวขยำบ่อยเลยนะคะทำทีไรก็คือออกมาอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้าวขยำปลาทูข้าวขยำหมูข้าวขยำกุ้งหรือข้าวขยำหอมแดงเนี่ยทำมาหมดทุกอย่าง และวันนี้ทำข้าวขยำคอไก่ตูดไก่แดดเดียวจะบอกว่าอร่อยอีกแล้ว ไม่เชื่อไปลองทำตามกันได้ คอไก่เขาจะรสชาติหวานๆเค็มๆเอามากินคู่กับข้าวแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรอะไรแบบนี้เข้ากัน ถ้าใครสนใจคอไก่แดดเดียวหรือว่าตูดไก่แดดเดียวของร้านเจนุ้ยเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง